สวัสดีครับ ตอนนี้เจอก้ากันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก้าอยู่ที่โรงแรมทอสคานานะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับว่าที่โรงแรมทอสคานามีอะไรมั่งนะครับ ตามมาดูกันเลยนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับ
ที่นี่เราตรงนี้เราสามารถบริจาคเงินได้ด้วยเหรอครับ
ครับ
มองตรงนู้นสิครับ เห็นสระน้ำไหมครับ
ไปดูไหม
ออก้าว่าแค่มองแค่นี้ก็เห็นแล้วนะครับ
โอเคครับ
พอก็ดูรู้สึกเหมือนมันไม่ลึกเลยครับ
แต่พรุ่งนี้เราไม่ได้เล่นสระว่ายน้ำที่นี่นะ เพราะว่าเราต้องข้ามเรือไปเกาะกูดแต่เช้าอ่ะลูก
โอเคครับ
ออก้าไปเช็คอินมืดนะครับ เพราะว่าออก้าไป
ก็
ธุระมานะครับ
พัตเตอร์ถึงแล้วยังเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องกันนะครับ ไหนเขาดูห้องของกันนะครับ ห้องของออก้าคือ105 002 1 4 005 เห็นแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเตียงนอนของที่นี่เป็นยังไงมั่งนะครับ เตียงนอนก็ดูเหมือนนุ่มมากเลยนะครับ แม่ครับ มาดูตรงนี้สิครับ อีกแล้วสามารถมองได้อีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าห้องน้ำเป็นยังไงนะครับตรงนี้มีที่แขวนเสื้อด้วยนะครับ มีตู้เย็นด้วยครับ มาดูข้างในกันนะครับ มีอ่างล้างมือ ชักโครก และก็สามารถมองได้ด้วยครับ เราก็สามารถปิดได้นะครับ
ตรงนี้เป็นโซนอาบน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เช้าวันที่2 ตอนนี้ออก้ามากินข้าวของออก้านะครับ อันนี้ก็คือมื้อเช้าของออก้านะครับ
แล้วก็อยู่กับใครครับ
พัตเตอร์แล้วก็แพตตี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช้ามา จะมากินข้าวก็คือข้าวหมูทอด
โอเค ส่วนที่ออก้ากินไข่
ไข่ดาว เดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงวันเกิดให้พัตเตอร์กันนะครับ
ค่ะ
เซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
เซอร์ไพรส์ค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้ก็เช็คเอาท์จาก toscana แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะข้ามเรือไปเกาะกูดนะครับ อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย